สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel สำหรับ EP นี้นะครับ เชฟจะพาเพื่อนๆมาที่ศาลพ่อปู่สำโรงนะครับศาลพ่อปู่สำโรง 9342 งวดที่ผ่านมานะครับศาลพ่อปู่สำโรงมาทีไรก็ได้โชคทุกทีนะครับ โดยเฉพาะ FC ทางฝั่งสปป.ลาวไม่เคยพลาดหวังนะครับ 3 ตัวแตก 4 ตัวแตกตลอดเลยนะครับงวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยนะครับพ่อปู่เมตตาให้โชคสำหรับเลขปิงปอง 93 ตรงๆนะครับ แล้วก็มีเลขฝาเครื่องดื่มนะครับที่ได้ 42 ด้วยนะครับ เอาละครับมาตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับมานะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะขออนุญาตทำพิธีนะครับทำพิธีถวายเครื่องให้กับพ่อปู่ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบอกกล่าวพ่อปู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นตัวเลขนำโชคด้วยกันนะครับเอาละครับสำหรับเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอพรกับพ่อปู่สำโรงได้นะครับ ขอพรไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ตั้งนะโม3จบนะครับ แล้วก็นะครับตามคำบอกกล่าวนะครับเอาละครับ หลังจากที่เชฟก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอกับพ่อปู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะจุดเลขธูปเสี่ยงทายไว้ก่อนนะครับ เลขธูปเสี่ยงทายนะครับก็จะหลายๆท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ อาจจะสงสัยทำไมมี3แท่งนะครับ3แท่ง เพราะว่านี่ครับแท่งที่กำลังจุดนะครับ แท่งที่สูงๆนี่นะครับ ก็จะเป็นเลขธูปทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ FC สปป.ลาวของพ่อปู่เยอะนะครับ เพราะว่ามาทีไรนะครับ เลขของพ่อปู่3ตัวแตก4ตัวแตกทุกทีเลยนะครับสำหรับ FC ฝั่งสปป.ลาวนะครับ แล้วก็รัฐบาลไทยนะครับ2แท่งนะครับ ก็จะมี2ตัวล่างนะครับ เลขธูป2ตัวนะครับ1แท่งนะครับ2ตัวล่างก็จะเป็นตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นเลขธูป3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับลุ้นเลขธูป3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับส่วนเลขฝานะครับไม่พลาดนะครับเลขฝานี่เข้าบ่อยนะพ่อปู่สำโรงนี่ให้โชคที่ฝาเครื่องดื่มบ่อยนะครับ เลขฝาเครื่องดื่มงวดนี้อะไร870ไหม8หรือ3อ่ะ3นะครับเลข3นะครับไม่ใช่เลข8นะครับเลข3นะครับแล้วก็โอ้โหข้างในเบิ้ล8นะครับ8188นะครับ8188นี่ไปสปป.ลาวนี่เลขสวยนะครับข้างหน้า609 609เลยอ่ะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ3 370นะครับไม่ จริงๆเลข3ก็ตัวแปลงของ8นะ ครับก็จะติด870ด้วยอีกตัวหนึ่งก็สวยดีนะครับเอา370 870นะครับอันนี้ นะครับเลขฝาก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ อ่ะละครับไปดูที่เลขทูปกันนะครับเลขทูปยังไม่มานะแต่ว่า ก็ มี มานิดๆสำหรับเลขทูปลาวนะครับ เอาละครับระหว่างรอเลขทูปนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเชฟก็จะเสี่ยงทายเลขปิงปองนะครับเสี่ยงทายเลขปิงปองรอนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเลขปิงปองเข้า93ตรงๆนะครับ93ตรงๆพ่อปู่ก็เมตตาให้2ตัวบนนะครับ ส่วนเลขฝาเครื่องดื่มให้เมตตา2ตัวล่างนะครับ มาดูงวดนี้นะครับมาดูงวดนี้ นะครับสำหรับเลขเสี่ยงทายปิงปองนะครับจะได้พ่อปู่จะเมตตาเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ หมายเลขเสี่ยงทายครั้งที่1นะครับพ่อปู่ นะครับ เมตตาให้ที่หมายเลข7นะครับ หมายเลข7นะครับสำหรับ งวดประจำวันที่16มิถุนายนปี2567นะครับ หมายเลขที่1ได้แล้วนะครับสำหรับเลขปิงปองนะครับ หมายเลขที่2นะครับได้หมายเลข5นะครับ ก็สาธุนะครับจริงๆตรงใจนะครับ75นี่ก็เป็นเลขที่ ตรงใจอยู่นะครับคือชอบนะครับชอบ จริงๆเลข7เมื่อกี้ก็ตรงไปตรงกับเลขฝาด้วยนะ เลขฝาที่เป็น370 870นะครับ มันลุ้นกันลูกสุดท้ายนะครับพ่อปู่จะเมตตาให้3ตัวแตกไหมสำหรับวันนี้เลขปิงปองนะครับก็สาธุสาธุนะครับ เอาละครับหมายเลขสุดท้ายนะครับปู่เมตตาให้หมายเลข2นะครับ สาธุนะครับโอ้เลขสวยนะ752 257 572เลขตรงใจนะครับเลขตรงใจ นะครับ เดี๋ยวเราไปเทียบเคียงกับเลข เราไปเทียบเคียงกับเลขทูปนะครับ เหมือนจะมีเลข2มาหรือเปล่านะครับ เหมือนจะมีเลข อ๋อไม่ใช่เลข2งวดที่แล้วเลข ที่เป็นชุด2ตัวล่างนี่ก็ตรงนะ มาที่ หลัก2 นะครับเสียดายที่หลักสี่ไม่มาสำหรับเลขธูปนะครับ แต่ว่าเลขธูปลาวเนี่ย93นะ93งวดที่แล้วนะครับเลขธูปลาวเนี่ยให้903นะครับ <laughs> ก็ไปเข้ารัฐบาลไทยด้วยคือจริงๆเลขธูปลาวเนี่ย903เนี่ยจริงๆมันก็ไปตรงกับเลข ปิงปองที่เชฟเสี่ยงทายนะครับในงวดที่ผ่านมา เชฟก็ยังว่าอยู่ว่าเอ๊ะเลข93จะมาหรือเปล่าเพราะว่าเลขมันตรงกันนะครับก็มาจริงๆ93นะครับ เอาละครับงวดนี้นะครับ752นะครับ572นะครับ752 725 572นะครับเลขก็สวยทีเดียวนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปเทียบกับเลขธูปนะครับเลขธูปมาที่เลข3นะตัวแรกนะครับ ส่วนรัฐบาลส่วน ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา FC ฝั่งสปป.ลาวนะครับ มาที่เลข6เอาละครับเดี๋ยวถ้าไม่เสี่ยง CMC ก็มันจะเหมือนมาไม่ถึงยังไงไม่รู้นะครับ ขออนุญาตเสี่ยง CMC สัก2หมายเลขนะครับ ระหว่างรอเลขธูปเนาะ เอาละครับได้หมายเลข1นะครับสำหรับ CMC การเสี่ยงทาย CMC ครั้งที่1นะครับ เสี่ยงทาย CMC ครั้งที่2ได้หมายเลข5นะครับ โอ้เลขสวยนะ51 51ก็เป็นเนี่ยไปตรงกับ57ได้นะ เพราะเป็นตัวแปลงนะครับ51 57เนี่ยก็คือ เลขปิงปองได้57จริงๆก็เป็นตัวแปลงเลข1ก็51 57ได้ก็ถือว่าตรงกันอยู่นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ลุ้นรับโชคนะครับให้พ่อปู่สำโรงท่านเมตตาเนาะ นะครับ เอาละครับในช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวเชฟก็จะให้ลุ้นเลขธูปกันยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากเลขธูปจบนะครับ โอ้ฝนลงเม็ดมาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับฝนลงเม็ดมาแรงเลยนะครับก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าฝนลงเม็ดมาพอดีเลยนะครับลงหลังคาพอดีเลย นะครับเอาก็สาธุนะครับหวังว่างวดนี้พ่อปู่สำโรงจะเมตตาให้โชค3ตัวแตกนะครับ3ตัวตรง2ตัวตรงนะครับ3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1นะครับแล้วก็2ตัวล่าง นะครับโอ้ เหมือนมีเลขขึ้นที่ตรงขาพ่อปู่เลยนะครับ เนี่ยครับเหมือนมีเลขขึ้นที่ตรงขาพ่อปู่เลยนะครับ อ้าวใครตาดีลองดูนะครับ ลองตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับ อาจจะมีตัวเลขนำโชค พ่อปู่อาจจะบอกโชคก็ได้นะครับ โอ้แต่ว่าฝนแรงนะครับ ฝนแรงมากนะครับอ้าวเลขธูปมาแล้วนะครับ เลขธูปโอ้โหตรงกันเลยนะครับ 27นะครับ ตรงกับเลขเสี่ยงทายปิงปองเลยนะครับ สาธุครับ โอ้เลขธูปขยับด้วยนะครับเอาธูปขยับด้วยเอานั่นๆนะครับเอาละครับเอาละครับนะครับเอาฝนมาพอดีเลยนะครับฝนก็แรงด้วยนะครับ ฝนก็มาแรงนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ทั้งฝนทั้งพ่อปู่อาจจะให้โชคนะครับวันนี้นะครับลุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายสำหรับเลขท้าย3ตัวเลข3ตัวท้ายในวันที่1นะครับโอ้โหสาธุครับเลขสวยนะครับ3 319หรือว่าอาจจะเป็น379นะครับ973 379 973นะครับ เลขค่อนข้างสวยนะครับเนี่ยเอา9ไปใส่972นี่ก็สวยนะครับ972 973สวยสวยทั้ง2ชุดเลยนะครับ ลองลุ้นดูแล้วกันเนาะส่วนฝั่งสปป.ลาวนะครับ เลขสวยทีเดียวนะครับ62044026นะครับ ก็สาธุสาธุนะครับ ขอให้ได้รับโชคทั้งฝั่งสปป.ลาว แล้วก็รัฐบาลไทยในงวดนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเชฟจะไปต่อที่กุมารน้องทับทิมนะครับนะจะข้ามฝั่งไปที่กุมารน้องทับทิมนะครับ หรือว่าพระนางเรือร่มนะครับ สุดท้ายนี้ก็เน้นย้ำนะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ